กากให้ท่านผู้ชมดูนะ ดูซิว่าผมจะกากขนาดไหน เอ้ยว่าไงเพื่อนสไปเดอร์แมนเหรอ โบแต่งตัวเก๋ดีนี่ เออแล้วนี่อะไรวะเนี่ย ดูซิว่าจะเป็นด่านอะไร เออใครเป็นฆาตกรงั้นเหรอ นั่นน่ะไอ้นี่ไอ้ดุ๊กนี่ นั่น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  อืม อันนี้ไปสู้กับ นี่นี่นี่ไปสู้กันเลย อืมอืม อย่าเรียกเรานะ อืม ใครดีเนาะ อย่าเลือกเรา ขอร้อง อืมอืม แกต้อง ตายซะ โอ้ เทพจังเลย ต้องเจอแม่มดแล้วล่ะ ไปซะเจ้าแม่มด อ้าว อืม กระจอกสไปเดอร์แมนตายอีกแล้วสไปเดอร์แมนโคตรกากเลย อือ เร็วเกินไปไหม อืมแกโคตรโหดเลยเรา เออโอ้ยกากเนาะเรา เหยียบหัวเหยียบหัวมันเหยียบหัวมันคนเลยนี่นี่นี่ นี่ไปกินสักนี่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  นี่เป็นไงเนี่ย โคตรรักใช่ไหมนี่อ๋อนี่ นี่ นี่ โดนอดลอยก่อนเนาะ อ๋อ ด่านฆาตกร เออ แกก็เสียวละ ไอ้นั่นละมั้ง คนว่ายังไงน่าจะเป็นไอ้คนนี้นี่แหละ ตายตายตายไม่ตายนะ อย่ามาสงสัยเราเพื่อนไปกดไอ้ตัวนั้น เอ้ยเออนั่นไง ต้องเป็นแน่ๆอ้าวไม่ใช่หรอก ไอ้นี่เหรอมั้ง เอ็งต้องใช่แน่ มันต้องใช่แน่เลย นายต้องใช่แน่ ไอ้ฆาตกร เอ้าไม่ใช่อีกเหรอ ใครวะ ไอ้นี่ เอ้ยไม่ได้จับละ ไอ้นั่นต่างหาก ไอ้นั่นไอ้นั่น เอ้า เอ้ยโย what the fuck โว้ว นี่ได้เวลาแล้วล่ะ แต่ ดันปืน อีน่ากลัวมาก อย่าเล็งมาที่ เรานะ ไม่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  เกือบไปแล้ว เกือบไป เห็นเห็นเห็นนะ นะเห็น อ่ะไม่ใช่เหรอ อืม ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม ไอ้นั่นนั่นไง เออยิงยิงมัน ถูกต้องแล้วเว้ย อ่ะ อืม เราในวันกา อืม ร้องไห้ร้องไห้ ทำไมชอบเล่น ที่ว่ารูปแบบนี้วะเนี่ย โว้ อ่าด่านปืนหรือเปล่าไม่ใช่ ด่านเรียกคนมาสู้ด้วย เอ้าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันเลย no no
อืม
อืม เอ็ก ดี เลือกใครดีเลือกใครดี ไอ้นั่นนะกัน กากโคตรโคตรเลยเรา แล้วนี่อะไรเนี่ย หาคนเทรดดีกว่า ตึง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  ตะดึง เปิดเทรดเทรดไหม โอ้ เพื่อนไม่เทรดอ่ะ เขาไม่เทรดเลย อ่ะสไปเดอร์แมนเองแต่งตัวเท่แปลว่าต้องมีเงินเยอะแน่ๆ มารับอีก สไปเดอร์แมน เออฮะ ว้าว อุปกรณ์เยอะกว่านั้น อืม อืม เอ็งเอ็ง น่าจะเป็นด่านสู้กัน เย้ นี่ไม่กากแล้วเป็นไงน่ะ ไม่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  ไม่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 อย่าเลือกอย่าเลือกเราเพื่อนเพื่อน อย่าเลือกเรา นี่ <laughs> ไม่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 อย่าเลือกเราเพื่อนอย่าเลือกเรา อืมเอาเอาไม่ชอบ แม่งมา กู เอ๊ะ อืม เล่นไปเล่นเอออันไหนดีนะ แล้ว หัวไหนมันติดได้ยังไงเนี่ย ที่นี่เริ่มอาถรรพ์แล้ว อ่านั่นไงเกม เราจะเล่นอีกด่านหนึ่งนะ อืม ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม อืมอืมอืมอื เอ้ย โอ้โห ตายโคตรอุบาทเลย ดูดิไปตายบนรัฐอะ เขาไม่เทรดด้วย เหยียบหัวเหยียบหัว เอาเป็นว่าผมไม่ขี้เกียจเล่นแล้วอะโชว์กากมาเยอะแล้วเดี๋ยวอายอีก <laughs> บายบายละแค่นี้